สวัสดีครับ เพื่อนๆ แล้วก็ ผู้ใหญ่ที่เคารพทุกท่าน ผมแฮปปี้จินดาประสาน วันนี้ผมก็จะมา คุยเรื่องว่าไดฮัตสุมิร่าเนี่ย มีหลายคันนะครับ ที่เราเติมน้ำมันแล้วเนี่ย ทำไม น้ำมันมันถึง อยู่ดีกระชอกออกมาจาก ที่เราเติมตามปั๊มน้ำมันได้ จริงๆแล้วไดฮัตสุมิร่าเนี่ย มันค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า วิศวกรเนี่ยที่โรงงานเนี่ยครับเขาออกแบบมาให้มันมีระบบ one way valve ครับ ก็คือมันมีในรถไดฮัตสุทุกคันนะครับ ที่มาจากโรงงานนะครับ รวมถึงมิร่าของบ้านเราเนี่ยครับ ประเทศไทยนะครับ มีครับ เขาจะมี one way valve one way valve เนี่ยก็คือมันจะอยู่ตรงที่ท่อน้ำมันนะครับ ก่อนเข้าถังน้ำมัน มันจะมีวาล์วดัก ก็คือ ไดฮัตสุเนี่ย เป็นรถเคคานะครับ ที่ยี่ห้อเดียวครับ ที่มีตัวนี้ครับ ทำไมมันถึงมีรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาป้องกันเวลาถังน้ำมันเนี่ย มันเอียงหรือกระชอกนะครับ น้ำมันอ่ะมันมีโอกาสกระชอกออกมาได้ครับ เพราะว่ารถไดฮัตสุเนี่ยบางคันเนี่ยฝาเปิดน้ำมันมันอยู่ต่ำครับ ถังน้ำมันแล้วก็ฝาถังอยู่ใกล้กัน มันก็เลยมีวาล์วตัวนี้ครับ เพื่อควบคุมไม่ให้น้ำมันเนี่ย ไหลออกมาครับ ทีนี้บางคนก็ถามเฮ้ยพี่ ผมไม่รู้เลยว่ามันมี จริงๆมันมีครับ แล้วก็ท่อเนี่ย ท่อมันคือมันอยู่ใกล้ท่อมากครับ บางทีเนี่ย คน ช่างเนี่ยครับเขารัด คือ เขารัดไอ้ตัวเข็มขัดเนี่ยครับ รัดแน่นไป มันเลยทำให้ฝาตัวเนี้ย เปิดแบบ ไม่เต็มที่ หรือบางทีเปิดปิดไม่ได้อะไรเงี้ย มันค้างกระทันหันก็มีครับ ก็บางทีก็เฮ้ยพี่เติมน้ำมันไม่เข้าเงี้ยมีครับมี ไม่ใช่เรื่องแปลกครับสำหรับไดฮัตสุก็ อย่างคันนี้ครับไดฮัตสุ Walk 2เนี่ยครับก็มีครับ ก็ มีไหมมีนะถังผมซื้อมาเนี่ยก็ ซื้อแยกมาครับ มีมาด้วยครับ ตอนแรกก็เอ๊ะทำไมเติมน้ำมันไม่เข้าเลยวะอะไรเงี้ยเติม เราก็ไปดูมันจะมี คือตัวถังน้ำมันเนี่ยครับมันจะมีท่ออากาศ ก็ไปดูท่ออากาศว่าเฮ้ยท่ออากาศมันตันหรือเปล่าวะหรืออะไรเงี้ยหรือว่าถังน้ำมันมันมีปัญหาหรือปั๊มมีปัญหาหรืออะไรทำนองเนี้ยก็ไล่เช็คมาหมดแล้วครับจนกระทั่งไปเจอว่าเฮ้ย มันมี one way valve ตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่า เราก็งงใช่ไหม one way valve หน้าตามเป็นไงวะเราไม่ต้องงงครับนี่ครับ อันนี้เป็น one way valve ของตัวนอกครับ ตัวนอกจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีเห็นไหมมันจะมี อยู่สองอันเนี่ยครับ คืออันนี้ของผมมันจะเป็นแบบสองลิ้นปีก เนี่ย คือถ้ามุดว่าเห็นไหม นี่ขนาดเอียงอยู่นะ มันยังเปิดแค่ข้างเดียวเลย เพราะว่ามันก็มีเขาฝืดได้ครับเนี่ย ชัดๆเห็นไหมครับ อันนี้เป็นแบบเปิดแบบสองฝา วิธีการเนี้ยก็คือเห็นไหมครับ อันนี้คือ ตอนถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ถังเนี่ย มันจะปิดท่านี้ครับ ถ้ารถมันมีอาการเอียงปึ๊บมันจะปิด แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะปิดสนิทแบบ 100% นะ มันก็มีน้ำมันออกซึมๆได้ครับ เพราะว่า แต่ว่ามันจะไม่ไหลทะลักออกมาทีเดียวทั้งหมดครับ เนี่ยครับ คือถ้ามุติว่ามันเปิดอยู่ มันก็จะเปิดท่านี้ครับ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามันจะเปิดแบบไม่เปิดข้างเดียวไง เวลาเราเติมน้ำมันเนี่ยมันต้องแรงพอมันถึงจะเปิดสองข้าง ครับ แต่ว่าของรู้สึกไดฮัตสุของตัวประเทศไทยอ่ะมีครับ แต่มันมีแผ่นเดียว มันจะมีแผ่นเดียวก็คือ ง่ายๆก็คือตัวนี้ไม่มีมันจะเปิดแบบ ดังนั้นเนี่ยโอกาสมันเปิดค้างก็มีเยอะอีกเหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นรถ truck เนี่ยก็คือแนวเนี้ยแนวรถ walk through เนี่ย มันจะมีแบบสองรูครับสองรู เพราะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรมันเผื่อครับเผื่อไว้ พลิกคว่ำหรืออะไรทำนองเนี้ยครับมีแต่ว่าถ้าเกิดมันเสื่อมสภาพเนี่ยครับ เราก็ต้องไปตามหาซื้อครับที่ของญี่ปุ่นครับมีอะไรแยกครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าเฮ้ยเด็กปั๊มเติมน้ำมันไม่ทันเขาจะด่าเราอะไรเงี้ย ก็ ผมไม่ค่อยกลัวผมเฉยๆเพราะว่าผม จ่ายทิปไง น้องเอาไปค่าเล้ง20อะไรเงี้ย ก็เนี่ยครับประมาณเนี้ยเพราะว่ามันมีตัวนี้ไงแต่ถามว่าเป็นข้อดีไหมมันก็มีข้อดีครับ ผมเนี่ยในรถแข่งผมเนี่ยเนสูมิล่าเนี่ยผมมีตัวนี้นะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ถังน้ำมันเราเนี่ยไม่แกว่งมากก็คือเพราะว่าอะไรเพราะแรงดันเนี่ยแรงดันในถังน้ำมันเนี่ย ถังน้ำมันเนี่ยครับ มีน้ำมันอยู่น้ำมันเนี่ยกระแทกกระแทกกระแทกมันมีแรงดันครับมี pressure ทีนี้พอมี pressure เนี่ยเสร็จปุ๊บมันจะกดน้ำมันเนี่ยเราให้นิ่ง ถ้าเราไม่มีตัวนี้ใช่ไหมครับปุ๊บน้ำมันมันจะกระชอกไปกระชอกมา เยอะแต่ถ้าเรามีตัวนี้ แรงดันกับน้ำเนี่ยมันจะคงที่ทำให้น้ำมันเรานิ่งครับเวลาเราขับเข้าโค้งเนี่ยเข้าโค้งท่ายากเนี่ยถ้าเกิดใครเคยตามผมเนี่ยจะรู้แล้วผมเข้าโค้งนี่เข้าเต็ม steam ก็ เคยเข้าได้มากสุดนี่ 1.67G ก็เรียกว่าแบบ เข้าโค้งเร็วอ่ะคือแบบว่าเข้าแรงอะไรเงี้ย ก็ที่มันยังอยู่มันยังคือระบบน้ำมันที่มันถ่ายเทได้ดีอะเพราะว่ามีตัวนี้ครับเขาเรียก one way valve ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่า มันเสื่อมสภาพหรืออะไรทำนองนี้ก็ซื้อมาใส่ครับ อันนี้เสื่อมสภาพแต่พอดีผมตอนนี้ยังหาไม่ได้เพราะว่าผมต้องหาแบบสองฝาครับมันเนี่ยเห็นไหม คือมันจะเปิดแบบ เนี่ยคือเมียเปิดแบบครึ่งครึ่งกลางๆง่ายๆคืออันนี้ลูกครึ่งครึ่งกลางแต่ถามว่ามีข้อดีไหมมันก็มีข้อดีครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยจริงๆอ่ะถ้ามันเอียงมันต้องเปิด มันต้องเปิดแบบถ้าน้ำมันลงมันต้องเปิดคู่ แต่ถ้ามันมี pressure ปุ๊บมันจะดันปิดเลยทันที pressure ในถังเวลารถเขย่าครับ เป็นข้อดีนะครับ คือเป็นข้อดีที่วิศวกรเนี่ยของไดฮัตสุเนี่ย ตั้งใจทำงานเพื่อรถไดฮัตสุครับ อันนี้ครับก็ให้ดูนะครับ one way valve ที่เราจะไม่ค่อยได้เจอครับในรถญี่ปุ่น แต่บังเอิญไดฮัตสุเคคาของญี่ปุ่นมี นี่ครับ ดูเลยเกรียนไหมแน่นอนมาก ก็อย่าลืมครับ ใครมีเรื่องอะไรสงสัยอะไรเงี้ยครับ เกี่ยวข้องกับรถเคคาหรือไดฮัตสุ ก็บอกผ่านผมมาได้ครับ ผมยินดีที่จะตอบสนองความต้องการความรู้ที่คุณอยากมีนะครับ